โอ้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  เนาะ ฝรั่งเพิ่นสิบ่รู้เนาะแนวเขาเจ้าบ่รู้เนาะว่ามันเป็นอิหยังแปลบางคำอะ บางคำที่เราใช้ภาษาอีสานลงไปเนี่ยบางทีก็กำกวมอยู่เดะพี่น้องเนาะ คำพูดกำกวม อยู่เดะ เนาะ ก็บ่ขนาดนั้นอ๋อนั่นแหละ ก็จะมีก็ดีนะของยายนาวนี่เตือนอย่างนี้นะของยายนาวมีจดหมายแจ้งเตือนมาข้างหลังเนาะ มีอีเมลแจ้งเตือนมาบอกว่าต่อไปเนี้ยคลิปที่ว่าเอาเสียงเพลงของคนอื่นมาใส่เนาะสงสัย ฝ่าย AI จะเป็น มังสวิรัติหรือไม่ก็กินเจ <laughs> สิแมนสิแมนอีคิวสิแมน สิแมนจ้ะ อันของยายนาวเตือนเรื่องเสียงเพลงเพิ่นสิมีอีเมลมาหาเด้ จ้ะเพิ่นจะมีจดหมายมาหาให้เข้าไปดูนะตรงอีเมลของเราเนาะสงสัยครับอันคุณอีคิว <laughs> เพิ่นกินแต่ขนมปัง เออเพิ่นกินแต่ขนมปัง ไม่แต่คลิปสั้นนะบางทียายนาวไปดูของต่างชาตินะเวลาเขาคลิปสั้นของฝรั่งไอ้คนตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะทำปลาตัวใหญ่ๆนะเอามีดไปกรีดตรงท้องแล้วก็ทำปลายายลีคนดูไบสวัสดีค่ะยายลีสวัสดีค่ะยายลีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายนาวนะคะใส่ประแจไหมคะต้องการประแจบอกได้นะคะเพื่อนๆจะได้เข้าไปเยี่ยมบ้านถูกค่ะ เนาะ คลิปบางคลิปเนาะเขาเจ้าอัน คั่วเนื้อคั่วปลาอีหยังอะของต่างชาติอัน หรือเพิ่นถือศีลอัน208ข้อ228ข้อ <laughs> จานแมนอยู่อีคิวเนาะคุณเล็กเนาะเออสวัสดีครับยายลีดูไบยายลีดูไบยายมะนาวใส่ประแจให้ก่อนเผื่อว่าเขาจะได้ มาไปเติมหลังคาให้อีคิวเนาะ อ่ะคุณเล็กไปเติมหลังคาให้อีคิวได้นำเลยเด้อจ้า เนาะ ใช่ต่างชาติคลิปโหดกว่าเราอีกนั่นแล้ว หรือว่าเพิ่นเขาว่าผ่านหรือว่าเขาไม่ผ่านหรือว่าเขาทำแค่ว่าเขาอยากทำแบบความสุขออกมาให้คน ชาวโลกได้ดูเฉยๆอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราคุยกับเขาไม่ได้เนาะ อืม เพราะว่าเราคุยกับเขาไม่ได้ เนาะ หรือว่าจะเป็นอย่างนั้น หรือว่าจะเป็นแบบนั้นก็ไม่ก็น่าจะใช่นะบางทีเพราะว่าเราไม่รู้ไง เขาอาจจะทำแบบสนุกสนุกทำคลิปออกมาถ่ายอุ้ยต่างชาตินี่เนาะเขาทำกันโอ้ย อัน กี่เดือนถึงไลฟ์สดได้คะอ๋อคุณเล็กคุณเล็ก ไม่ถึงเดือนค่ะถ้ามีผู้ติดตามครบ1,000เนาะค่ะก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะช่องคุณ คนญี่ปุ่นแก้ผ้าเล่นน้ำก็ได้แต่ไทยนิดๆหน่อยๆผิดกฎแมนจ้ะ บ่รู้ว่าของเขาน่ะเขาผ่านการสร้างรายได้หรือเปล่า เนาะเขาเฮ็ดสร้างรายได้บ่หรือว่าอีหยังจังซี่เฮาก็บ่รู้เนาะน้องคิวเขาก็โพสต์ลงมาคือของคนไทยเนี่ยบางคนเนี่ยก็ บางคนก็ไม่ ผ่านไม่ไอ้นี่ไม่ได้สร้างรายได้ไม่ได้ทำรายได้เด้เขาก็โพสต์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 ไปอะไรประมาณเนี้ยน่าจะประมาณนี้หรือเปล่า แล้วยิ่งช่องของคนต่างชาติน่าจะเป็นของคนฟิลิปปินส์หรือว่าคนอะไรก็ไม่รู้เนาะที่เป็นผู้หญิงที่ว่าเขาชอบเอาปลามาเยอะๆเอาปลามาเยอะๆแล้วก็เอามาลงน้ำมันทอดก่อนน่ะเข้าไปส่งขนมบ้านคุณอีคิวแล้วครับ1ห่อนะครับอีคิวคุณเล็กเข้ามาแล้วเติมคุณไม่ใช่คุณเล็กคุณยายลีเนาะ กดไลค์ให้ยายนาวด้วยนะคะยายลีเข้ามาแล้วเนาะการไลฟ์สดนะคะการFC เหมียวให้หัวใจยายนียายนียายนียายลีนะคะยายลีน่าจะไลฟ์สดได้แล้วนะคะติดตามเยอะมากใช่ไหม อ๋อแสดงว่าไปบ้านยายลียายลียายลีหรือยายนี ยายลียายนีคอมเมนต์เข้ามาอีกหน่อยค่ะอยู่เปล่าคะ ผมไปมาแล้วครับอ๋อ เพื่อนไลฟ์สดได้แล้วค่ะเนาะน่าจะไลฟ์สดได้แล้วเนาะน่าจะไลฟ์สดได้แล้วเนาะ อัน